สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับสงค์ ชำนาญครับผม มื้อนี้ครับแห่ วันนี้วันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ แห่พระ สงน้ำรอบบ้านตกต้นห้วยใหม่ดอนม่วง พร้อมกับรถแห่ นี่ครับม่วนขึ้น สงกรานต์ปีหกแปด หลวงปู่กำลังให้ พรมน้ำมนต์
คิดฮอดคิดฮอดแต่ก่อนบ่ได้เด้อ อาจัดแถวสำหรับสาวแหล่ แหล่มากไปหาแหล่น้อย แหล่บ่ที่รักแหล่บ่ เอาได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา หน้าบ้านได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญขอในงานผ้าป่าสาวเมื่อกี้ โอ้สาวแหล่บางนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์หวานเพ็ญร้องเพลงสีอายขอฝากทักน้องฝากไว้ตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา เสียใจพวกรักไม่เป็นหมอรักสีดำเลยมาจนจะเมาใส่ใจชายนั้นเห็นว่านั้นไม่ใช่มาไม่เห็นหน้ามองมองผมมาจะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เห็นหนุ่มคนนั้นไม่หนุ่มเข้ามาติดเธอแต่ว่าฉันไม่เคยสายตาว่าพี่ใหญ่จริงๆก็ใหญ่อยู่นะ ด้วยใจฉันรักมันเสื่อมศรัทธายอมจะทำมาสัญญา หนึ่งที่ได้ไปครับสำหรับสวยขยี้ใจ ขอมาจะให้พิเศษสาวสวยด้วยกันแล้วกันนะฮะ ขยี้ใจเหลือเกิน